สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับพี่มณฑา ในช่อง Monta style ค่ะ วันนี้นะคะพี่มณฑาก็จะมาอัปเดตผ้าลินินวิสโคสนะคะ ผ้าลินินวิสโคสทุกคนก็จะสงสัยแล้วค่ะ ผ้าทำไมเรียกผ้าลินินวิสโคส คือผ้าลินินวิสโคสนี่คือเขาเรียกว่าผสมเป็นเนื้อผสมวิสโคสก็เป็นเอ่อเหมือนกับว่าผสม cotton ด้วยผสมเรยอนด้วยอะไรประมาณนี้อะค่ะคือผ้าเนื้อนุ่มนะคะใส่สบาย เอ่อวันนี้พี่มณฑาก็จะมาอัปเดตสามแบบนะคะเป็นชุดเดรส ชุดเดรสก็เป็นคอแหลมแบบนี้นะคะแล้วก็แขนกุด มีด้านทรงนะคะด้านข้าง แบบนี้นะคะตัวนี้มีกระเป๋านะคะใช้ได้จริงๆ แล้วก็ผ่าข้าง เป็นตัวยาวนะคะผ่าข้าง ด้านหลังก็จะติดเป็นซิปนะคะทุกคนตัวนี้เป็นซิปสวม อืมตัวนี้รอบอกเสื้ออยู่ที่ เอ่อสามแปดสี่สิบใส่ได้ค่ะสามแปดสี่สิบใส่ได้นะคะเป็นทรง A ค่ะแต่ว่าผ่าข้าง เป็น A ผ่าข้างนะคะ คือปกติเขาจะต้องทำทรงตรงและผ่าข้างแต่พี่มณฑาทำตัวนี้เป็นทรง A ค่ะแล้วก็ผ่าข้างมีกระเป๋าด้านข้าง อ่าเนี่ยทรงลักษณะประมาณนี้เลยค่ะน่ารักน่ารักนะพี่มณฑาว่ามันสวยดีก็เลยเอ่อลองทำแบบนี้ขึ้นมาเป็นคอแหลมๆซึ่งเอ่อ ตอนทำเป็นผ้าลินินแท้ก็ขายดีนะคะวันนี้เราทำเป็นวิสโคสนะคะซึ่งพี่มณฑาได้ผ้ามาแล้วชอบนะคะใส่สบายมีความรู้สึกว่ามันนุ่ม มันนุ่มก็อยากใส่แล้วราคามันก็จะย่อมเยากว่านะคะตัวนี้ วันนี้เรามีมาสามแบบนะคะเป็นวิสโคสอะมีสามแบบ มีชุดเดรส มีเสื้อคอเต่าแล้วมีเสื้อคอกลม นะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ก็มาดูเสื้อคอเต่านะคะเสื้อคอเต่าตัวนี้ไซส์สี่สิบสองค่ะ ส่วนกางเกงก็เป็นลินินนะคะกางเกงเป็นลินินค่ะแยกปลายบานที่พิมทาใส่เข้าชุดกันนี่คือกางเกงลินินค่ะแยกปลายบานทรงคุณนายที่พิมทารีวิวบ่อยๆนะคะ ส่วนตัวเสื้อไซส์สี่สิบสองนะคะคอสวยมาก อันนี้บอกตรงๆว่าคอสวยพิมทาชอบนะคือมันเป็นความชอบของเราเวลาเราใส่แล้วมันโอเคอะก็มองว่าสวยมันก็แล้วแต่คนชอบนะคะแขนก็ ยาวสิบเอ็ดนิ้ว ตัวนี้ก็เป็นปกติของทางร้านวิมณฑาจะทำแขนยาวสิบเอ็ดนิ้วนะคะ แขนระบาย ส่วนปลายแขนเราก็จะม้วนริมเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวยาว ยี่สิบสอง นิ้ว มีดาร์ททรงข้างๆเหมือนกันนะคะ เนี่ยด้านข้าง ด้านข้างก็จะมองแบบนี้นะคะ มองเห็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารัก ตรงปลายแขนก็จะม้วนริมน้อยๆนะคะ อันนี้เป็นงานของทางร้านเรานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นผ่าแล้วก็เจาะเป็นกระดุมหนึ่งเม็ดนะคะ ใช้กระดุมไม้นะคะ ตรงชายเสื้อก็จะเย็บหนาๆนิดนึง รีดง่ายค่ะทุกคน พอวางเตารีดก็เรียบแล้วอะ รีดง่ายมาก แบบน่าใส่อะ นุ่มสบายอะ สวยมากนะคะ พี่มณฑาชอบอะ แต่ที่สำคัญอะ สีอะพี่มณฑาใส่ไม่ได้ <laughs> มันเป็นสีเขียว มันเป็นเขียวแบบใบตองอะเนาะ เป็นแบบ ออกเหลืองๆนิดๆเขียวๆนิดๆนะคะ ส่วนดอกก็เป็นม่วงอ่อนๆนะคะ พี่มณฑาก็เลยมองว่าเออใส่กับสีเขียวขี้ม้าตัวนี้ก็ได้เนาะ น่ารักดี ก็โอเคอยู่ ทีนี้เราก็มาดูอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นคอกลมนะคะ ไซส์ สี่สิบสี่ ยาว ยี่สิบสาม นิ้ว แขน สิบสอง สิบเอ็ด นิ้วเหมือนกันนะคะ เป็นคอกลมๆ กุ้มคอแบบนี้ อันนี้พี่มณฑาไม่ได้รีดนะคะทุกคน คือเสร็จแล้วก็มารีวิวเลย ก็คือยังไม่ได้รีดนะคะ พอดีเตารีดมันไม่เอื้ออำนวยนะคะ ที่ร้าน เดี๋ยวจะเอาไปรีดที่บ้าน เอ่อ เป็นแขนระบาย สิบเอ็ด นิ้วเหมือนกันนะคะ ความยาว ยี่สิบสาม ขอบใหญ่ๆ มีด้านทรงเหมือนปกติทุกตัว พี่มณฑาชอบทำแบบมีความรู้สึกว่าเสื้อตัวปล่อยๆ ถ้าเราเก็บทรงสักนิดนะคะ เราจะใส่แล้วดู ดูมีทรวดทรง ขึ้นนะคะ ไม่ดู ไม่ดูโคร่ง ไม่โป้งโลง เอ่อ ตัวนี้พี่มณฑาทำแพทเทิร์นก็เก็บทรงนะคะ ไม่เห็นหน้าเห็นหลังนะ ก็ใส่กับกางเกงสีม่วงเข้มๆ ต้องถามว่ามันก็ใส่ได้นะคะ เพราะว่า ตัวเสื้อสีเหลืองๆนี้มันจะมีสีม่วงอ่อนๆอยู่นะคะ เป็นม่วงหม่นๆนะคะ เออ ใส่กับสีนี้ก็ได้ค่ะ โอเคอยู่ จริงๆมันก็ใส่ได้หลายๆสีแหละ มันก็ใส่กับสีดำก็ได้ค่ะ ใส่กับสีธรรมชาติก็ใส่ได้ หน้าอกก็จะมีดัดทรงแบบนี้ แขนระบายก็จะม้วนริมเหมือนๆกันนะคะ ไซส์ สี่สิบสี่ เอ่อ รุ่นนี้มีพี่มณฑาทำขึ้นมาหลายตัวนะคะ เจาะหลังเหมือนกันทุกอย่างนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สินค้าของทางร้านเราก็ พี่มณฑาจะแนบนะคะ ช่องทางการติดต่อไว้ ท้ายคลิปนี้นะคะ ตรงท้ายคลิปนี้เลยนะคะ ไม่ใช่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวพี่มณฑาจะวาง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะ ส่วนใต้คลิปเดี๋ยวพี่มณฑาจะวางลิงก์ ไลน์ ไว้ให้นะคะ ทุกคน ก็ถ้าดูจนจบก็จะเห็นนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ทุกคนค่ะ พี่มณฑาก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แบบมารับชมคลิปนี้จนจบนะคะ นี่ไงคะสามสาว เป็นไงคะ สาวสาวสาวนะคะ ออกมายืนเรียงกันแล้วนะคะ สนใจก็ติดต่อพี่มณฑามานะคะ พี่มณฑาต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบหากชอบนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องพี่มณฑานะคะ อันนี้เป็นงานที่ทางร้านทำเองนะคะ จริงๆสามตัวนี้พี่มณฑาเย็บเองทั้งหมดนะคะ คือเย็บเองทั้งหมดไม่ได้ส่งช่างเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจก็ทักทายมานะคะ สำหรับคลิปนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจพี่มณฑาด้วยนะคะ แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ